ง่ายๆอันนี้มาเยี่ยมลุงโชค
ครับ
ก็ วิถีวัยเกษียณนี่ลุงโชคตอนนี้อัปเดตพอสมควรนะ ยังไงบ้างอะ
เตรียมตัวตาย <laughs> เตรียมตัวตายที่ไม่ทรมาน
ก็เลย รักษาความสงบทางจิตใจ
ครับ
และใช้วิถีแบบ
ไม่ถึงกับ8 อแต่ว่าแค่4 อพอ
อ่า สีอก็คือ
อาหารก่อน
อาหารโอเค
คือปรับเรื่องอาหาร ก็ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ไม่กินไก่ไม่กินหมูเนาะ
อ๋อ
แล้วก็กินแต่ปลากับไข่
ครับ
แล้วก็ กินผักเป็นหลักเลยตอนนี้ผักเป็นหลักเลยแล้วก็ ไม่กินพวกโปรตีนที่มันแปรรูปนะแล้วก็ ไม่กินน้ำมันไม่กินน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยต้องระวังมากเลยน้ำตาลไม่กินน้ำตาล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอเราปรับเรื่องเหล่านี้ ในทางวิทยาศาสตร์ ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่า มีตัวชี้วัดอย่างชัดเจน
อืม
นะชัดเจน แล้วก็ กายภาพภายนอกนะ หลายคนก็ว่า หน้าตาผมมาสดใส
อ่า
หน้าตาสดใสแล้วก็แข็งแรงกว่าตอนหนุ่มๆซะอีก นะแข็งแรงกว่าตอนหนุ่มๆซะอีก
อ๋อครับผม
ลูกหลานมาเยี่ยม
ลูกหลานมาเยี่ยมนะครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
<laughs> ยังพูดไม่ได้
<laughs> ยังไม่ได้
ก็ พอค่าต่างๆมันดีเนี่ยก็ ตั้งใจไว้ว่า จะ ใช้วิธีอย่างเงี้ยไปจนวันสิ้นสุดการตายมันหนีไม่พ้นหรอกนะ
ไม่พ้น
แต่ว่า เนื่องจากทางครอบครัวเรามีกันแค่3 คนใช่ไหม
อืม
ถ้าหากคนหนึ่งคนใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเสียเวลาในการเฝ้าในการดูแลเพราะฉะนั้นเราดูแลก่อนที่เราจะป่วยไม่ดีกว่า
อ่า
ใช่ไหมใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่มันมีอยู่เดี๋ยวนี้เช็ครู้หมดนะแล้วก็มาปรับพฤติกรรม เพราะโรคที่เราป่วยกันมากตอนนี้เป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรมโดยเฉพาะที่เขาเรียกว่ากลุ่มโรคNCD นะ NCD คือโรคร้ายแรง นะโรคร้ายแรงแต่ไม่ติดต่อนะพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคสโตรกแม้แต่มะเร็งนะ ก็เกิดจากพฤติกรรมทั้งสิ้นนะโดยเฉพาะพฤติกรรมการกิน นะ แล้วก็ ปรับวิถี นะปรับวิถี ทุกอย่างช้าลงนะไม่ต้องไปคิดทำอะไรใหญ่มากแล้วตอนนี้
Slow life
slow life ครับ
เอาวิถีชีวิตที่เป็นปกติแล้วก็ใช้ ปรับ
ปรับพฤติกรรมหมดเลยนะแบบจักรยานมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ก็ใช้น้อยใช้เดินเอาใช้เดินใส่นาฬิกาวันนี้ไม่ได้ใส่มาใส่นาฬิกาแล้วก็เดินให้ได้สัก19,000
ใช้ครับ ได้วันละ19,000ทำไงก็ได้มันเคลื่อนไหว
ครับให้เคลื่อนไหว นะนาฬิกานี้มันจะปลุกอีกนะ
อ่า
อย่าหยุดนานเดี๋ยวต้องสั่งให้เรากินน้ำอีก น้ำนี่คือยาที่ดีที่สุด
อ๋อ ลุงโชคกินน้ำวันละเท่าไหร่ ประมาณ
2 ลิตรครึ่งครับ
2 ลิตร น้ำธรรมดานะครับ
น้ำธรรมดาแล้วก็บางช่วงก็จะกินน้ำ ด่าง
น้ำด่าง
ที่เกิดจากการเผาถ่าน ที่เกิน850องศา
หมายถึงว่าฐานที่วัดค่าของ
ค่าอม
ค่าโอม
ต่ำกว่า100แต่ว่าถ้าดีที่สุดถ้าเราจะเอาไปเป็นเกรด A ก็ต่ำกว่า10แต่50นี่ก็ใช้ได้นะแต่ไม่เกิน100
น้ำด่างมันคือว่าถ่านเราไปแช่น้ำหรือว่า
ถ่านที่เราเผาได้เราพอเราวัดค่าโอห์มเราต้อง คัดแยกนะ วัดค่าโอห์ม พอวัดค่าโอห์มเสร็จเราก็เอาไปต้มประมาณ10 นาที แล้วก็เอายกขึ้นมา แล้วก็ใส่ผ้าขาวกรอง ผ้าขาวแล้วก็ไปห่อ
หมายถึงว่าต้มให้เดือด
ต้มให้เดือดฆ่าเชื้ออีกทีนึง
ฆ่าเชื้อ แล้วน้ำนั่นแหละมาทาน
น้ำนั้นทิ้งไปแล้วก็เราเติมน้ำใหม่
ทิ้งไป อ๋อหมายถึงว่าแช่ ฆ่าเชื้อต้มให้เดือดฆ่าเชื้อสัก10 นาทีแล้วก็
นี่
นี่น้ำด่างนะครับนี่ น้ำด่างจากถ่านที่เผา
ที่ ครับผม อันนี้ก็กินวันหนึ่งแก้วสองแก้วนะ
ปริมาณที่แช่ครับ
ผมใช้ ประมาณครึ่งกิโล
1 กิโล
แล้วก็ ผสมใส่ใน cooler 10 ถึง 10 ลิตรอ่ะนะ
ประมาณ10 ลิตรต่อประมาณถ่านสัก1
ประมาณ
กิโลนะพูดง่ายๆอ๋อ
ครับแล้วก็ใช้กระดาษลิตมัสเช็ค ว่ามันค่า pH เท่าไหร่ ต้องมากกว่า7อ่ะ นะ
มากกว่า7หมายถึงว่า ไปทางด่าง
7.5 8 8.5 9นะถ้าใส่ถ่านมากมันก็โน่นแหละขึ้น9
อ๋อนี่คือน้ำด่างที่ ผ่านกระบวนการ เผาถ่านที่วัดค่าแล้ว
ครับ ก็ตรงนี้ก็จะขอพูดนิดนึงคือบางที บางคนฟังไม่ได้ศัพท์แล้วก็เอาไปใช้เลยถ่านเนี่ยต้องเป็นถ่านที่อุณหภูมิถึงนะครับ ต้องเกิน850นะครับเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ850เนี่ยสารทาที่อยู่ในถ่านเนี่ย มันถูกเผาไหม้หมดเลย นะครับเพราะว่าสารทาเนี่ยมันจะออกจากถ่านก็ตั้งแต่เมื่ออุณหภูมิ 450 ขึ้นไปจนถึง 850 เนี่ยอันนี้มาตรฐานของญี่ปุ่น นะครับ แล้วถ้าคนไม่มีเตาวัดไม่มี thermocouple ในการวัดในเตาเนี่ยก็อาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือดูค่าความต้านทานไฟฟ้าของถ่านนั้นๆนะครับ
อืม
ซึ่ง ถ้าเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์เนี่ย มันจะไม่ มีค่าความต้านทานที่ต่ำ นะครับก็คือไม่ ที่มาตรฐานที่เตาของครูบายักษ์ที่เผาเนี่ยก็คือต้องต่ำกว่า10
อ่า
โอห์ม นะแต่ว่า เทียบมาตรฐานของญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้ถึง100 โอห์มในการเอามาดื่มมา
เอาไปใช้ในการเรื่องบริโภคเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับ
ถ้าต่ำกว่า100
ครับต่ำกว่า100ทิ้ง เป็นถ่านบำรุงดินถ่านอะไรไป
อ่า แต่ถ้า110พวกนี้ถือว่ามาทาง
100มา50พวกนี้ใช้ได้
วันนี้ลุงก็ ใช้วิถีอย่างนี้
ใช่ครับทานข้าวเช้าแล้วก็ ทานข้าวเช้าแล้วก็ดูอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกกำลังเดินเป็นหลักเดินโน่นเดินนี่ แต่ว่า
จะเน้นการไปไหนมาไหนในสวนนี่เดิน
เดินครับเดิน เดินเอาแล้วก็จักรยานก็ จะขี่เป็นช่วงๆ เช่นตอนเย็นเนี่ย4 โมงเย็นเนี่ยผมก็จะเอาจักรยานขึ้นรถยนต์
อ่า
นะขึ้นรถยนต์แล้วก็ ไปเดินประมาณ4 กิโลที่เขื่อนที่อ่างเก็บน้ำสันกำแพง
อ่างน้ำมันน้ำเขียวนะ แต่ก็เป็น
แล้วก็พอเดินได้4 กิโลแล้วก็จะปั่นจักรยานอีก8อันนี้ทุกวัน
อืม
ประมาณชั่วโมงครึ่ง
แสดงว่าไอ้ จะไปนู่นไปนี่อะไร นะดูกับสิ่งที่วิถีตัวเองแล้ว
อ่า ผมปรับหมดเลย
อ่า
เช่นถ้าสมมติผมจะเข้ากรุงเทพอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็จะ ตื่นแต่เช้านะตื่นแต่เช้าแล้วก็ มานึ่งฟักทองนึ่งมันอย่างเงี้ย
เอานี้นะอันนี้นี่กินทุกวันนะ
แล้ว ใช่ที่ทุกวัน
ทำเองเลย
ทำเอง นึ่งเสร็จก็จะใส่กล่องไปแล้วก็มีไข่อีกลูกหนึ่ง
อืม อ๋อ
แล้วก็ ตอนเช้าเราก็ทานผักที่นี่ แล้วก็ ให้ลูกไปส่งที่ปากช่อง
ทางรถไฟ
นั่งรถไฟ ไอ้รถอุบลนะมันจะมาประมาณ5 โมงเช้า
อ่า
ก็ไปถึงกรุงเทพบ่าย 2เพราะฉะนั้นพอถึงกรุงเทพ เราก็ดูระบบขนส่งมวลชนเช่นถ้าเราจะขึ้นเครื่องเราก็ลงสถานีดอนเมือง
อ่า
แต่ว่าถ้าเราจะ เข้าไปในกรุงเทพตัวเมืองเราก็ไปลงที่กรุงเทพอภิวัตรแล้วก็ขึ้นรถ ไอ รถไฟใต้ดินอ่ะ
รถไฟฟ้ารถใต้ดินรถที่มันมีเชื่อมกันอยู่เนาะ
มันเชื่อมหมดเลยโครงข่ายเดี๋ยวนี้เราก็มีโทรศัพท์เราก็ดูดิว่า โครงข่ายมันขึ้นสถานีไหนเราจะไปจุดไหน
อืม
ไม่ขับรถ
ไม่ขับรถละ
ไม่ขับรถกลางทางไกล แล้วก็ ไม่รีบเร่งอ่ะ ใช่ไหมก็นั่งรถไฟไปสบายรถไฟก็แอร์นะ
อืม
รถรถชั้นสองอะนะ
ครับ
ชั้นสองนั่งแอร์จากอุบลสปรินเตอร์
มันก็รถทัวร์เนาะ แล้วก็
เดี๋ยว ได้เวลาเป๊ะ ไม่เคยตกเครื่อง
อืม
เพราะว่าถ้าขับรถบางทีตกเครื่องนะรถติดแถว
ตอนนี้แสดงว่าลุงโชคก็ยังสัมพันธ์กับกลุ่ม เรื่องของสังคมอยู่แต่ไม่
น้อยมากน้อยน้อยคือถ้าชวนผมไปไหนที่มัน
รถ เข้า
ไปผมจะต้องถามว่ามี สถานที่ออกกำลังกายไหม
อ๋อ
นะเพราะว่าตอนเย็นผมต้องเดิน
อ่า
นะผมต้องเดิน
นี่แสดงว่าในปรับวิถีเขาเรียก วัยเกษียณอย่าง วิถีวัยเกษียณอย่าง มีสุขกันเนาะ
ครับผมยังมีสุขเพราะว่าเป้าหมายตอนที่ผมล้มเหลวจากพืชไร่แล้วก็มาทำวนเกษตรมาทำเกษตรอย่างเงี้ยเป้าหมายคือความสุข ความสุขที่ผมตั้งไว้ตอนนั้นก็คือเรื่องของอะไรเรื่องของมีกินมีใช้
อืม
นะก็คือ ไม่ขัดสนนะมีกินมีใช้ไม่ได้ตั้งเป้าว่าต้องร่ำรวย นะก็ขอให้แค่มีกินมีใช้ ก็นี้ก็เพียงพออันที่สองก็คือ ไม่เจ็บไม่ไข้
อืม
นี่อันนี้คือเป้าที่ผมตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะไม่เจ็บไม่ไข้ นะไม่เจ็บไม่ไข้ซึ่งเจ็บไข้ก็ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อมันเกิดจากพฤติกรรมไม่ใช่เกิดจากเชื้อโรค
ครับ
ถ้าเกิดจากเชื้อโรคเนี่ย วงการแพทย์ทางการแพทย์ก็เอาอยู่อยู่แล้ว หมอก็เก่งเครื่องมือก็ดีใช่ไหมเชื้อโรคเห็นไหม อะไรก็เอาอยู่แต่ว่าโรคที่เกิดจากพฤติกรรมต่างหาก ถึงแม้เราจะสร้างโรงพยาบาล ทันสมัยขนาดไหนแต่คนไข้ก็ยังเต็มโรงพยาบาล จากโรค NCD นะ ก็เลยคิดว่าตอนนี้ก็ พยายามกัน หรือป้องกันโรคที่
มันจะปิดทางที่ทำให้
จะเป็น
โดยเฉพาะคนมีสูงวัยเนี่ยจะมีไอ้ที่แทรกซ้อนตรงนี้เนาะ
ใช่เราไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้กินเข้าไปเราต้องระมัดระวังกินมากคือเรากินอะไรมากเกินไปกินแป้งมากเกินไปกินโปรตีนมากเกินไปต่างหากตอนนี้ที่เราป่วยกัน
อืม ครับ
นะ ก็ต้องปรับตรงนี้เราไม่โตแล้วแหละนะก็เราแค่นี้แหละขอให้มีกำลังวังชาเพียงพอนะครับ ไอ้จะให้หล่อจะให้สวยจะให้เปล่งปลั่งเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้แล้วมันเป็นตามสังขารอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะแต่ขอให้มีชีวิตอยู่ที่ ไม่ ไม่ทรมานนะมีชีวิตที่ไม่ทรมานแล้วก็ไม่รบกวนคนอื่น ก็คือไม่เจ็บไม่ไข้
คือเราอยู่ได้โดยไม่เป็นภาระคนอื่น
ใช่
แล้วรู้สึกเราสามารถทรงชีวิตอยู่ได้
ผมบอกกับลูกตั้งแต่วันที่เริ่มเปลี่ยนเนี่ยบอกว่า อย่าไปน้อยใจที่ไม่ได้หุงข้าวให้พ่อกิน
อืม
นะ หุงให้พ่อได้หุงตอนนี้ดีกว่าเราจะต้องหุงให้พ่อตลอดต้องมาป้อนด้วยซ้ำไป
อ่า
ให้พ่อทำในสิ่งในตอนที่เราอะไร ยังมีชีวิตอยู่ดีกว่า
ลุงโชคเปลี่ยนมาแล้วประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย
แล้วก็ ตั้งแต่ตุลา
ตุลา
ใช่
ตุลาเมื่อปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ <coughs> ทุกวันนี้ก็ ปลูกผัก
ปลูกผัก
ปลูกอะไรกินเอง
ตามฤดูกาลถ้าหน้าหนาวก็เป็นพวกผักสลัดพวกผักคอส
อ่าอ่า อ่า
ผักไอ อะไรนะ ที่เขาชอบกินกันตอนเนี้ย
คิ้ว
ผักเคล
อ่า
ก็มี อะไรแล้วก็พอหน้านี้ก็หน้าฝนนี่ก็จะเป็นพวกตระกูลถั่วพลู
อ่า
ฟักทองอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่ผมกินน่ะนะ
อ่านี่นะก็ น้ำมันนี่
มันนี่ยังซื้ออยู่เพราะว่าเราพื้นที่เราไม่เหมาะ
เดี๋ยวฟักทองนี่เลย
นะ ฟักทองในปลูกตลอด นะ แล้วก็ ข้าวก็กินน้อย นะกินข้าวกล้องนิดเดียว แต่ข้าวขัดสีนี่ไม่แตะเลย
อ๋อ จริงๆต่อวันของเราก็แป้งไม่ต้องการมากนะ
ใช่แป้งผมเอาจากมัน
อ๋อนี่นะฮะ
ฟักทองฟักทองนี่เป็นอาหาร
ถึงว่าเวลาลุงโชคไปเดินทางนี่คือเอามันเป็นแทนแป้งไงนะแทนข้าว
ใช่ครับ ใช่
แต่ว่าต้องมีผัก
ต้องมีผัก
อ่าอ่า
ต้องหาเรื่องกินผักนะ
อ่า
แต่อีกข้อหนึ่งก็คือความสุขผมก็คือเรื่องของครอบครัวนะ
อ๋อครับผม
ผมยังกินข้าวอยู่กับ ลูกทุกวันอยู่กับลูกนะ ก็ครอบครัวอบอุ่น
อย่างเมื่อกี้ทั้งลูกทั้งหลานทั้งของเก่งเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ใช่ใช่
ทีมงานตั้งเก่าแก่
ใช่
ก็มีลูก3 คนแล้วก็ลูกของตัวหลานตัวเองอีก
วันนี้หลานเพิ่งกลับมาจากเขาไปรับปิดเทอมก็ไปรับมา
อืม อ่า
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็ลูกชายคนเล็กก็มี หลานคนก็อยู่กับเรา
อ่า
แต่ก็นานๆมา2 อาทิตย์มาที
อืม ถือว่า ตัวเองใจไม่ห่วงไม่อะไรอยู่กับสิ่งที่สร้างนะแต่เราไม่ได้ไป
ไม่ห่วง ครับ
นั่นแหละพร้อมที่จะวางให้กับคนรุ่นหลังก็มาจัดการต่อ
เขาลูกชายก็จัดการมาหลายปีนะ
อ่า
ตั้งแต่แม่เขาเสียมา7 ปี ทีแรกผมก็ประคองอยู่นิดๆตอนหลังก็เขาบริหารจัดการหมดนะ แล้วก็ มีคนเล็กอะที่ยังไม่ อะไร ยังไม่ต่อเนื่องก็คือยัง รายได้นะหมายถึงรายได้ยังไม่ต่อเนื่องแต่คนโตรายได้ต่อเนื่องเพราะว่าไม้ไผ่มันขายได้ตลอดแต่คนเล็กก็ขายพันธุ์ไงพอหน้าแล้ง
อ๋อ เป็นช่วง
เป็นหน้าแล้งเนี่ยก็พยายามที่จะ หาแนวทางให้เขาเช่น ทำลานกางเต็นท์บ้างใช่ไหมอย่างลานกางเต็นท์มันก็ได้เป็นช่วงอีก แต่หลังมาก็มาดูเรื่องแนวทางของถ่านตัวเนี้ย
อืม
ที่จะพาป๊อกไปดูเนี่ย
อืม
ไปดู
เตาเผา
เตาเผา
อืม นะเดี๋ยวเราไปดูกันนี้ก็อัปเดตชีวิตวิถี ความสุขในวัยเกษียณของลุงโชคประมาณนี้ครับ
ครับ
เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับ หลายคนที่ถึงวัยเนาะ
ครับ
ต้องมาปรับชีวิต โดยเฉพาะพวกเราไม่ได้เป็นคน เขาเรียกถ้าเป็นภาษาโลกก็ไม่ได้ร่ำรวยไม่ได้เป็นข้าราชการเลย
และ
อาศัย
แล้วตอนหลังผมสังเกตดูนะเวลาผมคุยกับใครก็แล้วแต่ ที่มาคุยเรื่องสุขภาพรู้สึกผมมีความสุขมากกว่าคุยเรื่องภัย
<laughs> เพราะนี่มันเหมือนกับวัยของเรา
ใช่ใช่
และต้องการที่จะสื่อสารจากชีวิตจริงๆ จากสิ่งที่เราเป็นเนาะ
ผมเปรียบเทียบ ให้ลูกฟังว่า ชีวิตพ่อเนี่ยเหมือนกับคนเขียนหนังสือ ตอนเนี้ยหนังสือที่คนเขียนบทสุดท้ายอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันต้องสรุปให้ดีหนังสือมันถึงจะมีคุณค่า
อ่า ก็คือเอาตัวเองเนี่ยเป็นต้นแบบแล้วก็สื่อจากตัวเองที่ใช้จริงๆให้คนรู้เป็นองค์ความรู้สำหรับคนที่
ใช่ ใช่ใช่ อย่างน้อยลูกหลานได้รู้โอ้ปู่มัน ดำรงวิถีอย่างนี้
อ่า
ใช่ไหม เนี่ย ที่ก็เห็นนะของฝากหลานหิ้วมา
ของฝากลองเปิดให้ดูหน่อยนี่เขาคนมาให้ของฝากมา
ก็จะเป็นฟักทอง
<laughs>
ตอนหนุ่มๆนี่ก็จะเป็นพวกอบายมุขใช่ไหม
ของฝากก็คือ พวก เฮนดิซี่เป็นขวดอะไรเนี่ยนี่เอาถั่วหลากสี
เออ เออ
มีแหล่งโปรตีน
อืม นี่เถอะ
เนี่ย
อันนี้ก็เรามีเครื่องทำน้ำเต้าหู้เอง
อ๋อครับ
ถ้าอยากกินน้ำเต้าหู้ก็ทำ
แต่มีหลงไหมที่แบบเอาของแบบ ทั่วๆไปมาให้อะ
มีก็ผมก็บอกเขาตรงๆบอกรับนะแต่ว่าเราไม่บริโภคเช่นพวกน้ำผลไม้
อ่า อ่า
สำเร็จรูปเนี่ยเราไม่ทานเลย
ก็กระจายไปให้ เด็กๆไป
อ่า
ที่เป็นขนม
ให้คนที่เขา
เขามีภูมิที่
มีภูมิ
<laughs> จะต้านพวกนี้ได้เขายังรับได้นะแต่รุ่นเราเนี่ย
ครับ
ยากแหละก็ต้องเข้าใจกันนะครับผู้ ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว นี่คือจาก
เมื่อวานหลานมาจากปากช่องก็เอากล้วยมาฝาก
สื่อจากชีวิต อย่างนี้เนี่ย
กับมะม่วง
อย่างนี้ก็ถือว่า ก็ลุงก็ไม่ค่อยเอาไปเรื่องความหวานเข้าไปแล้วหรือไง
ไม่มี
อ่า อ่ะเอาประมาณนี้ครับลุงเดี๋ยวยังไงพาไปดูเตาถ่านที่
ไปดู ได้ได้ได้
โครงการต่อไปครับ
ครับผมนะเนี่ย